ตอนนี้นะครับเป็นเวลา4 โมงกว่าแล้วนะครับ ก็บรรยากาศค่อนข้างที่จะ
เอ้ยสัตว์นี่เลยสัตว์เลย
มืด
คนอื่นเขากลับหมดแล้วละครับ แต่มีเด็ก แว้นมอไซค์นะครับ
คำหยาบบอกว่าคำหยาบห้ามมีนะเว้ย
ที่นี่มีผีไหมครับ ที่นี่มีผีไหมครับ
No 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 เขาถ่ายห่างๆนะ เขาไม่เกี่ยวเขานะ
นี่เสียงกลองไหมมันมีเหมือนมีคนตีกลองแต่กลองอยู่ตรงนู้นอ่ะ นี่แม่งนี่จับคนตะกล้องมานี่ก่อน
7 นาที
เมื่อกี้เสียงอะไรเมื่อกี้ได้ยินไหมเสียงอะไรวะ มันมีคนทำอะไรสักอย่าง
รีบวิ่งเถอะ
เดี๋ยวเราจะปิดคลิปกัน
ใช่ปะ
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อืมไม่ได้